เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้4ดาวไหม1 2 ไป4ดาว เอาละครับสวัสดีครับผมพบกับปอจากเพจ LazyBear กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม NinoKuni กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยที่ได้เปิดกาชาไปนะครับก็ได้เกลือมาเป็นถุงใหญ่เลยนะครับแต่ว่านะครับตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่ได้มาเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงสีม่วงสีดาวเนาะนี่นะครับ ที่ได้เปิดกาชามาก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ พอกพังนะฮะก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับแย่นะครับถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยฮะเพิ่มปริมาณ damage ธาตุมืดนะครับ skill บทขยี้นะครับสร้าง damage 291% ของพลังโจมตีนะนี่เห็นไหมแล้วก็ลดอัตรา critical เป้าหมาย 10% ด้วยนะแล้วก็พอกทุบนะครับสร้าง damage 231นะครับมอบผล stun นะครับหมดสตินะครับแล้วก็กัดกร่อนให้4วิก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่หน้าตามันอาจจะไม่เท่แค่นั้นเองนะครับ นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะฮะก็สมมุติว่าถ้าเราเปิดกาชาไม่ได้4ดาวเลยเนี่ยเรายังมีวิธีการหา4ดาวได้จากการฟักไข่นะครับโดยระบบฟักไข่นะครับ เราเข้ามาที่ Imagine นะครับฟักไข่ตรงนี้นะครับ ในระบบฟักไข่เนี่ยนะครับเรายังมีโอกาสที่จะได้4ดาวนะ มีโอกาสได้4ดาวตัว Imagine นะครับ ตอนนี้ผมอ่ะมีไข่ฟองหนึ่งนะครับมีโอกาสได้4ดาวนะครับเพราะว่า ตอนเรากดเข้ามาจะฟักไข่ใช่ไหมมันจะมีให้เลือกนะครับ เนี่ยมันจะมีคำอธิษฐานให้เลือกนะครับกระดาษอธิษฐานเนี่ยก็มันจะแรนดอมเนาะนะครับถ้าเรากดไปเนี่ย มันจะมีโอกาสไอใบตรงนี้ออกเป็น4ดาวนะครับแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่า 100% นะครับว่าจะออกเป็น4ดาวไหมนะครับก็คือต้องสุ่มอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่ามันสามารถหา4ดาวได้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ยไข่ฟองขวามือสุดเนี่ยผมอ่ะมันขึ้นเป็นอธิษฐานตรงเนี้ย4ดาวนะครับเป็น4ดาวน้ำนะครับก็เลยมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ไหมแต่ไอ้2ฟองเนี้ยเกลือแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนเลยนะครับ เห็นไหม <laughs> เห็นไหมครับ เจอแย้แลบลิ้นนะมาถึงก็2ดาวเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับผลของการอธิษฐานนะถ้าเราเปิดออกมาแล้วมันตรงผลอธิษฐานเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมวงกลมเนาะแต่ถ้าสมมติมันไม่ได้จากคำอธิษฐานเนี่ยมันก็จะไม่กากบาทนะครับมันไม่ 100% นะครับมันสุ่มนะครับ อ่ะฟองที่2นะครับ โอ้ยเป็นมังกรไฟอีกแล้วนะ3ดาวเนาะเห็นไหม ผมเลือกคำอธิษฐาน2อันนะครับขอเป็น3ดาวกับมังกรไฟนะครับก็ได้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ครับ เป็นคำอธิษฐาน4ดาวนะครับ ถ้าได้เนี่ยก็คือโชคดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็เกลือเหมือนเดิมนั่นเองนะแหมช่องนี้เกลือตลอดเวลานะครับโอเคเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้4ดาวไหม1 2ไป4ดาว เฮ้ย นี่เห็นไหมครับ เราก็ได้ สัตว์เลี้ยง4ดาวมาแบบ ฟรีๆในเกมนะ เห็นไหมฮะเป็นซีลากูน4ดาวนะครับก็ผมอธิษฐานไว้2อันเนาะเป็นธาตุน้ำกับธาตุซีลากูน4ดาวนะครับก็ได้ทั้ง2อันเลยนะครับ แน่ก็ได้มาแล้ว4ดาวนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราฟักไข่เสร็จแล้วนะครับมันก็สามารถลงทะเบียนได้ใหม่นะครับลองกดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีคำอธิษฐานอยู่ครับเราสามารถเลือกได้3อย่างนะครับให้มันออกตัวไหน ตรงเนี้ยมันจะ random เนาะ random นะครับเราเดี๋ยวเราลอง refresh 1ทีแล้วกันนะครับใช้เงิน 15,000 เนาะ ตอนนี้มันเป็นไฟโจมตี2ดาวไฟ2ดาวใช่ไหมลอง random ดูปุ๊บ เห็นไหมมันจะเป็นธาตุไม้ป๊อปปี้สนับสนุนนะครับ2ดาวไฟครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเลยว่ะ ไม่ค่อยดีเลยนะ ถ้า refresh อีกก็เพิ่มจำนวนนะครับซึ่ง การฟักไข่เนี่ยก็จะได้5/5เนาะตอนนี้ใช้ไปครั้งหนึ่งเนาะ ใช้ 30,000 เลยแฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอันอื่นก่อนนะครับ ปึ๊บอันนี้ก็เป็น2ดาว2ดาว2ดาวโจมตีแล้วก็3ดาวนะครับ2ดาวน้ำตัวน้ำนั่นเองนะไรฮอกนะครับ เห็นไหมฮะถ้าใครอยากได้ก็กดกดกดแล้วก็รอลุ้นเอาว่าจะได้ไหมนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับอ๋อเป็น2ดาวหมดเลยนะครับรอบนี้เราไม่มี4ดาวเลยเดี๋ยวผมจะ refresh ประมาณ1ครั้งแล้วกันนะครับปึ๊บ อ้าว นะก็จะมี3ดาว3ดาวเนียโรลีน่าก็ถือว่ายังโอเคนะผมเอา3ดาวนี้แล้วกันนะครับเอา3ดาวนี้กันซึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ฟรีนะมันต้องใช้วัตถุดิบในการทำฟักไข่นะครับฟักไข่นะครับเนี่ยวัตถุดิบก็คือพวกไข่อิมาเจนตัวนี้นะครับแล้วก็พวก star เศษความฝันนะครับพวกนี้ก็หาได้ในเกมเนาะหาได้จาก quest ประจำวันนะครับจาก quest กวาดล้างนะครับแล้วก็จากพวก quest ต่างๆในเกมนะครับมันก็จะมีไอ้พวกนี้มาให้นะครับแล้วก็เอามาฟักไข่ได้นะครับอันนี้เราเอาเป็น3ดาวไฟไปแล้วกันนะครับเพราะผมเหมือนจะยังไม่มีธาตุไฟเนาะโอเคไป ไอ้2นี้เอาอะไรดีอ่ะ2นี้เราเอาอะไรดีมันเป็น2ดาวกากๆเนาะเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาดูอิมาเจนที่เราได้กันเมื่อกี้แล้วกันนะครับนี่ อยู่ไหนเอ่ย ปึ้ม นี่เห็นไหมเราได้ตัวนี้4ดาวมานะครับเป็นสายสนับสนุนเนาะตัวนี้ เป็นอะไรไหนดูซิก็จะมี skill ในการฟื้นฟู 10% ของ HP ที่ลดลงนะครับบวก 2,000 เป็นเวลา4วินาทีนะลบผลเผาไหม้ด้วยนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็ skill หอเวทมนต์ก็ heal 10% ของ HP สูงสุดแล้วก็ลบเผาไหม้เช่นกันนะโอเค ใช้ได้ใช้ได้เพราะผมยังไม่มีตัว สีดาวธาตุน้ำนะครับยังไม่มีเนาะ เป็นไงครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมก็มี4ดาว3ตัวแล้วนะโอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆไปลองหาของมาฟักไข่กันดูนะครับไม่ต้องสุ่มกาชาอย่างเดียวก็ได้นะครับสำหรับสายคนที่มันไม่มีงบนะครับหรือว่างบน้อยนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ